ไม่คิดเลยว่าเธอจะมานั่งรอฉันก่อนเนี่ย
ฉันเป็นคนนัด ก็ต้องรักษาเวลาสิ
รักษาเวลา หรือว่ากลัวว่าถ้าผิดเวลาแล้วจะมีใครเห็นเราสองคนหรือเปล่า
เธอเลิกนอกเรื่องได้ละ ฉันมีเรื่องอยากตกลงกับเธอ เรื่องรัฐ
มีอะไรอยากจะพูดกับฉันก็พูดออกมาเลย
เธออยากได้ทุกอย่างคืนจากรัฐใช่ไหม
ใช่ ฉันอยากให้รัฐได้รับกรรมตามที่ทำไว้ให้เร็วที่สุด แต่แค่ตัวฉันคนเดียวเนี่ย ก็คงทำอะไรไม่ได้
แล้วถ้าฉันช่วยเธอ ฉันจะได้อะไร
ฉันรู้ว่าคนที่เธอเป็นห่วงมากที่สุด ก็คือเอวา ฉันจะให้เอวาได้ไปทำงานกับเอเจนซี่ที่อเมริกา ได้ไปเจอสังคมใหม่ๆที่นู่นไปเติบโตที่นู่น ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเอวาเอง
ฉันจะเชื่อใจเธอได้ยังไง
ก็แล้วแต่เธอแล้วกันนะ เธออยากจะเชื่อฉัน หรือว่าเธออยากจะปล่อยเวลาทิ้งไปเรื่อยๆล่ะ เธอคิดเหรอว่า เอวาจะรอดจากฝีมือของรัฐได้
ไม่คิดว่าจะเจอคุณอยู่ที่นี่คนเดียว
วันนี้ก็คงจะเป็น วันซวยของฉันจริงๆอะแหละ ว่าจะกลับบ้านให้สบายใจซะหน่อย สงสัยว่า จะต้องแวะทำบุญสะเดาะเคราะห์ซะก่อน
น้ำมนต์วัดไหนก็คงช่วยคุณไม่ได้ เพราะคุณจะเจอผมจองเวรไม่เลิกแน่
ฉันต่างหากเราต้องพูดมากกว่า แล้วก็คงไม่ใช่มีแค่ฉันคนเดียวมั้ง ที่อยากจะจองเวรแล้วก็เอาคืนคุณเนี่ย นอกจากคนโชคร้ายที่ตายไปก่อน แล้วก็ยังมีคนที่ยังอยู่แบบฉันอีก อีกไม่นาน ก็คงจะมีทั้งดาวแล้วก็เอวาด้วย
ดาวกับเอวาไม่มีทางทำอะไรผมแน่ คุณอย่ามาปั่นหัวผมให้ยาก
ดูคุณมั่นใจจังเลยนะ คุณคิดว่าการที่คุณทำร้ายทั้งดาวแล้วก็เอวา พวกเขาจะต้องยอมคุณทุกเรื่องเลยหรือไง
คุณก็รู้นี่ ว่าผมเป็นคนควบคุมคนเก่ง คุณก็เคยเป็นเด็กดีของผมมาก่อนนะอย่าลืมสิ หรือว่า คุณอยากไปอยู่รวมกลุ่มกับพวกที่ตายไปแล้วด้วย
ถ้าฉันต้องไป คุณต่างหากล่ะ ที่ต้องได้ไปก่อน
วันนี้ฉันจะขอคืนพื้นที่เคย ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ